ครับ
โอเค ห้าสี่สามสองค่ะก่อนอื่นค่ะแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ครับผมเฮ้ยโย่
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
เห็นเหงื่อแบบนี้แน่นอนลงจากเวทีเนาะ
ครับใช่ครับผม
เดี๋ยวก่อนอื่นแนะนำทีละคนก่อน
อ่าโอเคครับ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมกรณ์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับผมวิกเตอร์ PROXIE ครับ
สวัสดีครับ ผมกัน PROXIE ครับ
สวัสดีครับ คิมครับ
สวัสดีครับอองลีครับ
สวัสดีครับโชกุนนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศที่ได้ขึ้นโชว์
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าพวกเราก็ตอนที่พวกเราออกมา standby ขึ้นหน้าเวทีคือเราตกใจมาก คือเราไม่คิดว่าวันนี้แฟนๆจะให้การตอบรับพวกเราอย่างนี้เลยนะครับ คือตั้งแต่ที่เราก็ได้ทราบข่าวมาคร่าวๆแล้วว่าของของพวกเราก็อย่างเช่นพวก Food Time ใช่ไหมคือวันนี้มันกิจกรรม Idol Exchange ใช่ไหมครับก็จะเป็นงานเกี่ยวกับขายอาหารด้วยซึ่งพวกเราเนี่ยก็เอาเค้กป๊อปมาขาย ซึ่งเค้กป๊อปเนี่ยหมดแบบ
หมดเกลี้ยงเร็วมาก
ประมาณห้าสิบนาทีแรก
สิบนาทีหมดแล้ว
ใช่แล้วก็โปสเตอร์ที่ตอนแรกเอามาคือแป๊บเดียวก็ทยอยทยอยต้องเติมสต็อกเรื่อยๆก็คือขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากนะครับที่มาเชียร์พวกเราแล้วก็อุดหนุนของพวกเรานะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่วันนี้ได้มาพบปะกับแฟนๆที่ MBK งาน Idol Exchange ครับ
ขาสั่นไหมคะเพราะบนเวทีมองลงมาแบบแฟนๆเหนียวแน่นเลย
ครับก็จริงๆแล้วเวทีนี้ก็เป็นเวทีแรกๆของพวกเราหลังจากที่เราปล่อยเพลงเดบิวต์ของพวกเรามานะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็จริงๆยังตกใจอยู่เลยไม่น่าเชื่อว่าจะมีแฟนๆมารอดูพวกเราเยอะขนาดนี้ครับ
นะแล้วคนอื่นนะคะมีใครแบบจะตื่นเต้นอีกไหมคะ
อองลีอองลีแบบใจรัวมากครับตอน
ใจรัว
ใจใจสั่นหรือเปล่าใจสั่นหรือเปล่า
ประมาณนั้นครับผมก็คือตื่นเต้นครับผมเอ่อไม่นึกว่าเหมือนที่กรพูดว่าไม่นึกว่าจะมากันเยอะขนาดนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
แสดงว่าจัดหนักเต็มที่เหงื่อแตกกันทุกคนเลย
ใช่ครับจัดหนักเลย
เต็มที่
คะ
เอ่อเมื่อกี้พวกเราโชว์ทั้งหมด สอง เพลงครับผมก็จะเป็นเพลงแรกจะเป็นเพลงเปิดตัวเดบิวต์ของพวกเราก็คือเพลง Crazy Love รักบ้าบอครับผมส่วนอีกเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่พวกเราทำโปรเจกต์ cover ขึ้นมาครับผมก็ชื่อเพลงว่าเพลงรักครับก็ต้องขอขอบคุณพี่บอยเสียพงษ์ด้วยนะครับก็ที่ให้อนุญาตให้พวกเราเนี่ยนำเพลงนี้มามอบความสุขความรักให้กับแฟนๆในวันนี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ไหนๆผมรักบ้าบอรักบ้าบอไปแล้วหนึ่งล้านวิว
อ่า
มากเลย
อ่ะใครอยากบอกไหมมีใครอยากพูดไหม
ก็สำหรับล้านวิวแรกของเราเนี่ยครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับผมแล้วก็ในที่สุดแล้วเพลงนี้เราก็ถึงหนึ่งล้านสักทีแล้วผมก็อยากจะอย่างแรกครับขอบคุณทุกๆคนมากๆครับที่ให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังพี่ๆทีมงานแล้วก็รวมถึง USER เองครับผมก็ขอบคุณมากดีใจมากๆจริงๆครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยคอยสนับสนุนพวกเราอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ไปกันต่อเนาะ
ไปกันต่อไปกันต่อทุกคนไปกันต่อครับ
อ่ะมีมีใครอยากจะเอ่อแสดงความยินดีด้วยรักบ้าบออันนี้หนึ่งล้านวิวไหมคะมีใครเออได้เลย
ถามพูดไหมเตอร์ไหม
รู้สึกไงล้านวิว
อ๋อก็
ร้านแรกร้านแตก
ดีใจมากครับเพราะว่าก็ล้านล้านหนึ่งก็เยอะมากใช่
ก็จริงๆเราก็ไปแอบส่องแฟนๆเขาแบบคุยกันในโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
เขาก็แบบว่าทุ่มแบบทุ่มกันสุดตัวมากในการปั่นวิวให้พวกเราอย่างนี้ครับพวกเราก็แบบขอบคุณแฟนๆชาว USER มากจริงๆขอบคุณมากจริงๆครับที่แบบให้พวกเราได้หนึ่งล้านวิวแล้วก็ไปสู้กันไปต่อจนถึงสิบล้านร้อยล้านเลยนะครับ
นี่
สู้สู้สู้
ในในถ้าถ้าถึงสองร้อยเอ้ยสองสองสองห้าล้าน
อ่าใช่ก็คือเมื่อกี้พวกเราก็ได้พูดกันไปบนเวทีใช่ไหมครับว่าถ้าเพลงของพวกเรา Crazy Love รักบ้าบอเนี่ยถึงยอดวิวสองล้านห้าแสนภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้พวกเรา PROXIE ทั้งหกคนก็จะ twerk ให้แฟนๆได้เห็น
twerk
ทางการครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นตั้ง challenge แบบสนุกสนาน
สนุกสนาน
กับแฟนๆด้วยก็เป็นแบบตลกตลกเนี่ยครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ support เราต่อไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ปั่นเพลงนี้ให้แบบยิ่งขึ้นไปอีกใช่ครับ
ถ้าถ้าแฟนๆเราได้ก่อนนะคะ ได้ก่อน
ได้ก่อนได้ก่อน
ถ้าได้ก่อนก็สามารถทำก่อนได้
ได้เร็วทำเร็ว
ได้เร็วทำเร็วครับได้เร็วทำเร็ว
ทำได้เลย
ทำได้เลย
ไอ้อย่างใน TikTok เองเนาะการทำ challenge ท่าเต้นของเราก็ค่อนข้างได้รับการตอบรับอย่างดีเหมือนกันเป็นไงบ้าง
จริงๆดีดีใจมากเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตอนนี้พวกเรา PROXIE ทั้งหกคนเนี่ยก็จะมีเอ่อ account TikTok เป็นของตัวเองด้วยครับ ฉะนั้นพวกเราก็ทำ challenge เพลงพวกเราด้วย แล้วพวกเราก็ได้ไปแอบส่องแฟนๆแต่ละคนที่เขาทำเพลงเต้นของพวกเราด้วย คือแฟนๆแต่ละคนก็แบบตั้งใจแล้วก็แบบน่ารักมากๆเลยครับ ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมนะครับเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนร่วมกับเพลงนี้แล้วก็แฟนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนในการทำ challenge ของพวกเรา TikTok ด้วยครับผม
ครับก็ขอขอบคุณเอ่อ choreographer ครับเป็นครูของเราที่คิดท่า
คิดท่าเต้นให้แบบทุกคนได้มาร่วมเต้นกันแบบง่ายๆสนุกสนานใน TikTok
อ่ะซิงเกิลต่อไปนะคะเมื่อไหร่มีแผนหรือยังเอ่ย
โอ้สำหรับซิงเกิลต่อไปใช่ไหมครับก็อยากให้ทุกคนอดใจรอก่อนนะครับเพราะว่าด้วยความที่เพลงแรกของเราก็เพิ่งคลอดมาได้แค่หนึ่งเดือนนิดๆเองก็อยากจะให้เพลงนี้ยังคงแบบว่ายังคง run ไปเรื่อยๆก่อนแต่เชื่อว่าซิงเกิลต่อๆไปก็จะพยายามปล่อยมาเรื่อยๆแน่นอนคือจะไม่ให้ทิ้งระยะห่างนานมากครับผมกลัวแฟนๆจะคิดถึงพวกเราซะก่อนพวกเราก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานแล้วก็มีคอนเทนต์อะไรให้แฟนๆเนี่ยได้คอยติดตามคอยชมผลงานพวกเราเรื่อยๆไม่ขาดสายแน่นอนครับ
อย่างในทีม T-Pop เองเนาะน้องๆศิลปินหลายคนเริ่มแบบเรื่องน้ำมีแชร์กันวงนี้ออกวงนี้ออกมาช่วยกันแชร์รู้สึกยังไงบ้างที่ T-Pop T-Pop มันเริ่มแบบมีกว้างขึ้น
เชิญคุณทูต
ทูตของ
ทูตของ PROXIE ครับรู้จักทุกคน
PROXIE
ที่คนที่ทุกคนเรียกคุณว่าทูต PROXIE คือคุณจะแบบค่อนข้างไปสนิทกับศิลปิน T-Pop ท่านอื่นๆเยอะครับใช่ก็รู้สึกขอบคุณมากนะครับที่เขาแบบแบบมาช่วยกันแบบขับเคลื่อนขับเคลื่อนอุตสาหกรรม T-Pop ให้แบบคึกคักมากขึ้นเรื่อยๆก็แบบทุกคนแบบต่างกันสนับสนุนกันและกันรู้สึกแบบรู้สึกดีมากแล้วก็รู้สึกดีที่แบบแบบเป็นมิตรต่อกันมันน่ารัก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
พวกเราก็อยากจะช่วยกันผลักดันครับผมให้อุตสาหกรรม T-Pop ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผม
อ่ะอย่างอย่างคุณพ่อเองเนี่ยนะคะคุณพ่อติ๊ก
คุณพ่อติ๊ก
เป็นปลื้มไหมคะ
คุณพ่อติ๊ก
คุณพ่อติ๊กของเราใช่ไหมครับจริงๆแล้วคือต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากๆเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทุกๆอย่างเนี่ยเกิดต้นเกิดเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าพี่ติ๊กเลยครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ติ๊กก็คือเป็นคนที่คอยปลูกฝังคอยปั้นพวกเรามาตั้งแต่ที่สมัยพวกเราได้ออกรายการ Brothers Thailand ก็คือเป็นรายการที่เฟ้นหาไอดอลครับผมคือพอจบจบจากรายการนั้นมาเนี่ยก็คือพี่ติ๊กเนี่ยแหละเป็นคนมองเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างพวกเราทั้งหกคนเขาก็เลยลองให้พวกเราเนี่ยได้มาซ้อมร้องซ้อมเต้นกันแล้วสุดท้ายก็เลยได้กำเนิดขึ้นมาเป็น PROXIE ก็คือถ้าไม่มีพี่ติ๊กเนี่ยก็อาจจะไม่มีพวกเรา PROXIE ในวันนี้ครับก็พี่ติ๊กก็ทำงานหนักมากจริงๆเรียกได้ว่าเป็นพ่อของเราแล้วก็เป็นทุกอย่างให้พวกเรา PROXIE แล้วครับ
อ่ะโอเคค่ะงั้นมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมคะ
USER ของเรา
อ่าให้น้องๆนะครับน้องๆเลยครับ
อองลีไหม
น้องลีเลยน้องลี
คนไหมคะทีละคน
มาทีละคนเหรอครับ
ทีละคนเลยอ่ะ
ไปพูดก่อน
คุณก่อนคุณก่อนก็ได้คุณก่อนก็ได้
ก็ จะพยายามแบ่งให้ทุกคนได้พูดทีละอันก็
อ่าใช่
ฝากโซเชียลมีเดีย account ของพวกเรา PROXIE ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อพวกเรา PROXIE official ครับ มีทั้งแบบ Instagram แล้วก็ TikTok นะครับฝากไปติดตามพวกเราด้วยนะครับ มา
ครับผมก็เอ่อขอบคุณ user ที่มาวันนี้นะครับ ผมขอบคุณมากๆครับผมเอ่อ ผลงานต่อๆไปเราก็จะตั้งใจแล้วก็เอ่อมอบความรักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับผมก็สำหรับคิมก็ คงรู้สึกเหมือนทุกคนครับผมก็ขอบคุณ user ทุกคนรวมถึงสำหรับใครที่ผ่านมาเห็นเนี่ยก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ติดตามพวกเราไปนานๆนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมผมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่มาเชียร์พวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ส่วนใครที่มาวันนี้ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าพวกเราคงจะได้พบกันอย่างแน่นอนนะครับ ก็ฝากเชียร์ฝาก support เป็นกำลังใจพวกเรา PROXIE ต่อๆไปนะครับพวกเราก็พยายามพัฒนาฝีมือแล้วก็ฝึกซ้อมให้เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับจะไม่ทำให้แฟนๆของพวกเราผิดหวังแน่นอนครับไงก็อย่าลืมอย่าเพิ่งลืม PROXIE กันนะครับ
ครับก็ฝากเพลง Crazy Love ครับรักบ้าบอที่สตรีมเดียครับ ที่ เอ่อ
ทุกแพลตฟอร์มเลย
แล้วก็ไปดู เอ็ม วี พวกเราด้วยเนาะ
ครับผม
มีเกี่ยว
เดี๋ยวจัดเลยครับ
สุดยอด
อ่าก็สุดท้ายแล้วครับก่อนก็ขอขอบคุณ user แล้วก็แฟนๆหรือว่าทุกท่านสื่อทุกท่านด้วยครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนที่เดินผ่านมาเห็นพวกเรานะครับบอกว่าทุกคนเอ่อได้รับชมโชว์และโชว์ของเราแล้วจะมีความสุข แล้วก็ได้รับพลังบวก happy กลับบ้านไปแบบอย่างอย่างมีความสุขนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้จริงๆครับ
ขอบคุณ
แล้วก็หวังว่า
ขอบคุณ
เอ่อจะติดตามพวกเราต่อๆไปแล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะเสิร์ฟผลงานดีๆตั้งใจทำออกมาเรื่อยๆครับ
ขอบคุณนะครับ